ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนหาพวกค่าสุดขีดสัมพัทธ์เนาะ มันจะมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนหากัน ตรงขั้นตอนหาอันดับแรกจะต้องหาจุดวิกฤตก่อน ซึ่งจุดวิกฤตเนี่ยเราก็จะได้จากการแก้ระบบสมการของ diff ฟังก์ชัน f เทียบ x กับ diff ฟังก์ชัน f เทียบ y เนาะ จับมันเท่ากับ0แล้วก็จะมีการแก้แบบปัญหาเชิงเส้น พวกนั้นเนาะ ทีนี้ก็มาตรวจสอบค่าสุดขีดสัมพัทธ์กับสมบูรณ์ เอ้ย สุดขีดสัมพัทธ์ก็จะมีต่ำสุดกับ สูงสุดเนาะ ความจริงตรงเรื่องพวกนี้ก็จะมีแค่2 step ก็คือ step หาจุดค่าวิกฤต แล้วก็ step หาค่าสุดขีดสัมพัทธ์ ซึ่งไอ้ตรงตรวจสอบค่าสุดขีดสัมพัทธ์เนาะเราก็จะดูตัว d เนาะ แล้วก็คำนวณกับเมทริกซ์ตัวนี้ ซึ่งเมทริกซ์ตัวเนี้ยถ้าคำนวณหาค่า determinant ของมันออกมา ก็จะเหมือนกับสูตรในห้องของอาจารย์เลย ทีนี้เราก็จะมาดูพวกตัว d มากกว่า0 d มากกว่า0 d น้อยกว่า0แล้วก็ดูพวกฟังก์ชัน f อะไรพวกนี้เนาะว่าแบบมันตรงตามเงื่อนไขไหน ทีนี้เราลองมาดูข้อแรกก่อน ในตัวข้อแรกเนาะก็จงหาสุดขีดสัมพัทธ์ของฟังก์ชัน f เท่าเมื่อ f มีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก 4 y กำลัง2บวก 2y เนาะ อันดับแรกก็คือหาจุดวิกฤตก่อน หาจุดวิกฤตก็คือ diff เทียบ x ก่อนมา อันดับแรก diff เทียบ x ได้อะไรก็ได้เป็น 2x ลบ1ถ้า diff เทียบ y ล่ะ ถ้า diff เทียบ y ก็จะได้เป็น 8y ลบ x บวก2ทีนี้จะได้ว่าเมื่อไอตัวฟังก์ชัน diff เทียบ x อ่ะเท่ากับ0เราจะได้ว่า x อ่ะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2เนาะ ก็ลองมองดูตรงนี้ จับมันเท่ากับ0เนาะ ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 y เหมือนกัน y ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ y ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน4เราลองจับแล้วก็ย้ายข้างไปย้ายข้างมาเนาะ เพราะฉะนั้นจุดวิกฤตของค่าฟังก์ชันเนี่ยคือจุดตัว1 2แล้วก็ลบ1 4ใช่ปะ ทีนี้มาขั้นที่2แล้วมาหาดูตรงตัวค่า d เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ diff ฟังก์ชัน f เทียบ x อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้เป็นตัว2 diff ฟังก์ชัน f เทียบ y อีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็น8 diff ฟังก์ชัน f เทียบ x กับ y ตามลำดับก็จะเป็น0ทีนี้เรามาดูฝั่งขวากัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าฟังก์ชันไอ้ตรงฝั่งขวาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ของโอ้ยพี่ลืมเขียน x x ของ1 2ลบ1ลบ4มีค่าเท่ากับค่าคงที่คืออะไร ก็คือ2ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เฮ้ยพี่เขียนผิด ตรงนี้ต้องเป็นสีเฉยๆ อันด้านล่างก็จะเป็น x y มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตรงเนี้ยไปแทนในตรง ตัวค่า determinant มันเนาะว่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ อันฝั่ง อันนี้ก็เป็น 2 เนาะ ฝั่ง x y เป็น 0 ป่ะ 0 อันนี้ 0 อันนี้เป็น 8 พอหาค่า determinant มันออกมาเป็น 16 เพราะฉะนั้นค่า d ที่เราได้มามีค่ามากกว่า 0 เนาะ เพราะว่า d เรามีค่าเท่ากับ 16 เพราะฉะนั้นเนื่องจาก 1 ส่วน มีค่ามากกว่า 0 และตรงฟังก์ชันเราไปดูตารางเงื่อนไขเมื่อกี้เนาะ และตรงฟังก์ชันเนี่ย เมื่อที่ x เท่ากับ1ส่วน2แล้วก็ y เท่ากับลบ1ส่วน4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งมีค่ามากกว่า 0 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า RF อ่ะให้ค่าอะไร ให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เราต้องไปดูตารางเนาะนี่ เรามาดูตารางกัน RD มีค่ามากกว่า 0 F มีค่ามากกว่า 0 เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ ก็จะให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ ที่จุดเท่าไหร่ก็ที่จุด 1 2 แล้วก็ 1 4 จะได้ค่าว่า แล้วทีนี้ต่อไปเราจะได้ค่าว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์น่ะมีค่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้เนาะ เพราะเราดูแค่ว่าตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันคือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่อไปเราจะดูว่าค่า ตรงต่ำสุดสัมพัทธ์อ่ะมันคือค่าไหนก็จะได้ค่าต่ำสุด สัมพัทธ์คือจุดฟังก์ชัน f ที่เท่าไหร่ ที่เราหามาคือ1ส่วน2ก็ลบ1ส่วน4เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ แล้วก็ไปแทนเข้าไปในสมการใน x กำลัง2อะไรพวกนั้นเอาเลยก็เป็น1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบ1ส่วน2เนาะ บวก4คูณกับ1ส่วน ลบ1ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2บวก2คูณกับลบ1ส่วน4เนาะ ค่าที่ออกมาได้ก็จะเป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน2บวก4คูณ1ส่วน16เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลบ1ส่วน2เนาะ ถ้าคำนวณแล้วก็จะมีค่าออกมาเป็น ลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นก็คือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือลบ1ส่วน2เนาะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งในการสังเกตเนาะ ก็ในการสังเกตครั้งแรกเราก็จะดูกันว่า ตรงฟังก์ชันเนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม ในโจทย์ข้อนี้เรามันสามารถเขียนอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ก็คืออยู่ในรูปที่น้องเห็นกัน พวกนี้เราสามารถจัดแล้วรูปสุดท้ายจะอยู่ในรูปนี้ ทีนี้เรามาดูว่าค่าที่จะต่ำสุดมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะให้ x เป็นมีค่าเท่ากับ1ส่วน2แล้ว y มีค่าเท่ากับ r ลบ1ส่วน4เพราะว่ามันตัดกัน2ตรงนี้จะเป็น0เนาะ ทีนี้ลบไปแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือลบ1ส่วน ทีนี้ยังไงค่าของฟังก์ชันเนี่ยทำไปแล้วยังไงก็มีค่ามากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นสังเกตได้ทุกเลยว่าจำนวนจริงเนี่ยที่แทนค่าไปในตรง2ก้อนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้พี่ยังไงอ่ะ มันก็จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับลบ1โอเคลบ1ส่วน2ดังนั้นค่าของฟังก์ชันเนี่ย พี่เขียนตรงนี้ผิดด้วย มันจะต้องเป็นเท่าไหร่ มันจะต้องเป็นที่เราทำเมื่อกี้เป็นลบ1ส่วน2นอกจากจะเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์อ่ะ แล้วก็ยังเป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์อีกด้วย เพราะว่าจุดเนี่ยลองดูกราฟมันจะเป็นจุดอยู่ด้านล่างเลยเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดก้นมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นจุดประมาณเนี้ยจุดต่ำสุดเลยไม่มีอะไรต่ำกว่านี้แล้วอ่ะ ก็เลยเป็นเขาก็เลยเรียกว่าต่ำสุดสมบูรณ์ด้วยก็คือจุดเนี่ยที่น้องเห็นก็จะเป็นทั้งจุดต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วก็เป็นทั้งจุดต่ำสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชัน f ด้วยเนาะ ทีนี้ก็จะไปดูข้อต่อไปกัน